โอ้มีตัวเขาดิ โอ้ โอ้พี่เอ้ยมีเขาที่เจ้า ไม้คกไม้คกขึ้นมาวะ
จะขึ้นนาแล้วมัมเลย
ฮะ
นี่จะขึ้นนาแล้วล่ะ ไหนหมูป่า
นี่หมูป่าพี่หนังมันหนานี่
หมูหมูบ้านเนี่ย
หมูป่าหมูป่าเลี้ยง หนังมันหนาเกิน ดูดิ หนานี่
หมูเออ
หมูป่าพี่
หมูป่าเลี้ยงเนี่ย
หมูป่าเลี้ยงเนาะ
เออเนี่ยมันก็รู้
ใช่ใช่พี่ แม่งเอ้ยสับยากวะ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ หนังปลาแม่งยามหยาบวะ โอ้ย แม่งเว้ย ใจให้ หนังไอ้บ่ได้หนัง หยาบแม่ แม่งหนังโคตรหยาบเลยโคตรด้านอ่ะหนังหมูป่าเนาะแม่งโคตรหยาบหมูไม่ใช่หมูป่านะหมูป่าเลี้ยง โอ้แม่งเอ้ย โอ้ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว มันหยาบ วันนี้มาทำเมนูไอ้ หมูป่าผัดฉ่าแซ่บๆเผ็ดนัวๆ เมื่อกี้เนี่ยหนังอาทิตย์แล้วแม่งหนังเหนียวเกิน แต่ว่ามีดเข้าไหมมีคมไหมคมนี่มีดเออ อืออือ หยอกหยอกหยอกครับหยอก อืม ต้องหั่นบางๆเนาะ อืม เอาเหี้ย ถ้ามันแห้งเราเติมนิดนึงเลยเออ ถ้ามันแห้งเราก็เติมเติมน้ำนิดเดียว เราเปิดไฟเบาๆนะ เปิดไฟไม่ได้ มันร้อนเร็วถ้าเปิดไฟเบาๆมันมันสามารถควบคุมควบคุมอุณหภูมิได้ดี แต่ว่าตอนนี้เชื่อหม่ำมองไหมไม่ออกหรอก เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเองจวดโอ้ยหาขวบเอ้ยเนาะ กูแม่งเสียกูเนี่ย แล้วขอขอผมขอจะเปลี่ยนเตาเด้อตอนนี้มันมันชาติเลย ขอจะเปลี่ยนตอนนี้ เราจะได้ไฟแรงกว่าวะ โอเคจาน เสร็จครับ อ่า อันนี้จานไข่จานเออจานไข่ตัวนี้ นี่จานผมเลย อันนี้จานผม ข้าวแพงไหมก็รู้ แล้วแต่ เราตักให้เจ๊ก่อนตักให้เจ๊จานหนึ่ง โอ้เสียเด้อบัดนี้ เดี๋ยวซึ่งมา เสร็จแล้ว แซ่บมาแซ่บว่าจะได้ครับ บ๊ายบายครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟเมื่อกี้เสิร์ฟแล้วครับจวด